ก่อนหน้านี้ไปดูที่เต็นท์อื่นมาค่ะ ก็ไม่ผ่านแล้วก็มาที่เต็นท์นี้ก็คือมาดูกับพี่เทพคือได้เลยผ่านเลยไวด้วยนะคะ
สวัสดีครับคุณนิกกี้
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงซื้อรถ HRV ครับ
ก็จริง ๆ แล้วชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันดูแบบการใช้งานก็คือนั่งได้หลายคน เป็นสีที่เราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองแล้วมันก็ดูแบบสปอร์ตดี
แล้วมาดูรถที่คาร์ดีๆแล้วถูกใจเลยใช่ไหมครับ
ดูแล้วถูกใจเลยก็มีพี่เทพแนะนำดี แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาดีค่ะ
ที่ไปดูที่เต็นท์อื่นมาเขาจัดไฟแนนซ์ให้ไม่ผ่านมาคาร์ดีๆแป๊บเดียวรู้ผลเลย
ใช่ก่อนหน้านี้ไปดูที่เต็นท์อื่นมาค่ะ ก็ไม่ผ่านแล้วก็มาที่เต็นท์นี้ก็คือมาดูกับพี่เทพคือได้เลยผ่านเลยไวด้วยนะคะ ก็แนะนำเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากมีรถมือสองราคาไม่แรงแล้วก็บริการดีประทับใจ อย่างที่บอกก็คือบริการดีถึงได้ตัดสินใจนะคะ ออกรถที่เต็นท์นี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองอยู่ ราคาไม่ได้แพงใช้งานได้ดี แล้วก็บริการที่ดีประทับใจก็มาหาพี่เทพได้เลย
โอเค ขอบคุณครับ
ผ่านไฟแนนซ์แน่นอนค่ะ